สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาต่อกันใน part ที่ 4สำหรับการสร้างศาลาเสาเดียวของผมนะครับ โดยผมจะนำเหล็กกล่องนะครับมาเชื่อมต่อเพื่อเพิ่มขนาดความยาวของศาลาเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อให้ได้พื้นที่ใช้งานเพิ่มมากขึ้นครับ หลังจากนั้นผมก็จะนำแผ่น plate นะครับที่ได้ทำการเชื่อมไปแล้วเนี่ยมาเจาะรูนะครับ เพื่อให้สามารถนำไปขันกับ หัวเสาที่เป็นปูนได้นะครับ แล้วผมก็จะวัดจุดนะครับ วัดตำแหน่งของไอตัวแขนค้ำแล้วก็เชื่อมเข้าไปในเพจเลยนะครับ เพื่อที่จะได้นำเพจที่เชื่อมแขนตัวนี้เข้าไปไว้ที่เสานะครับ ที่ได้ทำการตั้งไว้แล้ว โดยความยากในการเชื่อมนะครับ ก็คือเป็นการเชื่อมแนวทะแยง กับเหล็กกล่องที่มีความหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นนะครับผมก็นำไปยึดเข้ากับเสาที่ผมได้ทำการเจาะพุกแล้วก็ฝังเข้าไปนะครับ แต่ปัญหาก็เกิดขึ้นนะครับ ก็คือระยะห่างของเพจที่ผมเจาะรูฝังพุกเนี่ยมันมีระยะห่างที่มากเกินไปนะครับทำให้แขนค้ำเนี่ยมันโยก ผมจึงต้องเจาะรูที่แผ่นเพจเพิ่มนะครับ แล้วก็เพิ่มพุกเข้าไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ทีนี้แขนค้ำของผมก็จะมั่นคงแล้วก็แข็งแรงครับ จากนั้นนะครับผมก็จะนำตัวอาเสนะครับมาลองพาดเข้ากับแขนค้ำดูนะครับ แล้วก็ทำการเช็คระยะเช็คจุดต่างๆนะครับ ให้ตรงตามแบบที่เราได้เขียนไว้นะครับ จากนั้นก็ทำการเชื่อมตัวอาเสแล้วก็แขนค้ำเข้าไปให้มีความแข็งแรง แล้วผมก็ขอบอกเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ ผมไม่ใช่ช่างนะครับ เพื่อนท่านใดมีแนวคิดหรือไอเดียในการทำนะครับ สามารถแนะนำผมเข้ามาได้เลยครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ